ตอนนี้เนี่ยโลกของเราเนาะกำลังเผชิญกับไวรัสมลภาวะฝุ่น p m 2.5อดปอดของเราเนี่ยเป็นด่านแรกเลยที่ต้องเจอนั่นเองเนาะยิ่งตอนนี้เนี่ยใครที่อมีอาการภูมิแพ้เจอฝุ่นเจอมลภาวะต่างๆเยอะนะฮะก็ทําให้ปอดของเราเนี่ยทำงานมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากที่เราจะออกกำลังกายแล้วทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็อยากจะแนะนําสําหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร l อที่นําเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกรัดจากธรรมชาติครับไม่ว่าจะเป็นสารสกรัดจากปักีสารสกรัดจากใบทมสารสกรัดจากเห็ดหินจือนะฮะแล้วก็สารสกรัดอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยวิธีการทานก็คือให้เพื่อนๆนั้นทานตอนเช้านะฮะหรือว่าตอนเย็นก็ได้พร้อมกับอาหารทันทีหรือว่าอาจจะเป็นหลังอาหารก็ได้นะฮะครั้งละ1เม็ดนั่นเองนะครับแนะนําเลยสําหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่หรือบางคนมีอาการภูมิแพ้อา มีจามมีน้ำมูกมีอาการหายใจแบบติดติด,ด,ข,ดขัดขัดนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวช่วยในการดีทอ็อกปอดของเราเนี่ยให้ดีขึ้นและป้องกันการเกิดโรคมะเร็งปอดอีกด้วยนะฮะหรือตอนนี้เนี่ยเราเจอกับฝุ่นที5นะ่5อเนาะปอดของเราเนี่ยก็ทํางานหนักนั่นเองเนะี่ยและตัวนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาได้รับการรับรองจาก g m p เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้รับการรับรองจากอยประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะครับซึ่งกระปุกนี้เนี่ยที่ ขา่ซื้อมาก็คือเป็นกระปุกใหญ่ขนาด180แท็บเล็ตนะฮะก็ตัวแท็บเลต็ตหรือว่าขนาด็นของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะฮะก็แนะนําเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LC ตัวนี้ก็ไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะครับ